สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube Sor phattanachai ครับนี่เป็นมวยคู่เอกครับศึกมวยมันวันศุกร์ ก็วันนี้ก็คนเยอะเป็นพิเศษครับนัด Happy Birthday เสี่ยโบ๊ท ฝ่ายแดงครับ ฝ่ายแดงคนนี้เคยชนะมาครับ1 ล้านเล็ก จิตรเมืองนนท์ นะครับมองไปทางฝั่งมุมน้ำเงินครับ มุมน้ำเงินนี่ ชูเจริญดาบรันสารคามเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆกว่านี้นะครับผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆกว่านี้ครับแป๊บหนึ่งครับ เอาประมาณนี้แล้วกันครับประมาณนี้นะครับใครที่ดูอยู่ตอนนี้ก็ฝากกดไลค์ครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง YouTube Sor phattanachai ครับก็ฝากกดกันไปให้ถึง 20,000 Subscribe ครับภายในปีนี้น่าจะได้หรือเปล่านะไม่เป็นไรครับก็ฝากเพื่อนๆแล้วกันช่วยเป็นกำลังใจให้ผมครับ ทำคลิปต่อๆไปทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับขอบคุณเครื่องดื่มรสชาติไทยยากันสุภาพของท่าเข้านี่เลยครับสี่เต้าสี่สดจะหาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ 022822324 ขอบคุณบริษัทกรุงไทยเซี่ยงหลีเกี้ยวเกียกรุ๊ปจำกัดครับ
ถ้าชอบมวยครับเราคือเพื่อนกัน มาดูกันยกที่3ครับ เรทราคายังแข็งๆนิ่งๆครับ 1 ล้านเล็กต่อ 11-8 ครับ 3-2 มีรอง โอ้โห
แล้วก็บริเวณยกที่3ครับคู่เอกนำรายการ หนึ่งล้านเล็กในมุมแดงน้ำเงินชูเจริญดาบรันสารคามไม่รู้ว่าจะแก้มือได้สำเร็จหรือเปล่าครับวันนี้เด้งหมัดขวาเกี่ยวได้แข้งขวาขึ้นบนเลยครับหนึ่งล้านเล็ก
เนี่ยต่อยหมัดไป
อยากเดินเบียดเข้าหาแข้งซ้ายชูเจริญ
นี่ครับ ก็ไปกันเรื่อยๆครับ
ที่3ในไทเกอร์จะดำเนินบนเวทีหนึ่งล้านเล็กครับได้เปรียบอยู่5-4อย่างเดินเบียดเข้าหาครับชูเจริญอาศัยความใหญ่ความยาวเดินชนเข้าไปครับ
ไป ราคาดีแล้วนะครับราคาดีครับตอนนี้โบกสะบัดกันที่
เสียบเข่าซ้ายโอ้ย
5-4 รองครับ 5-4 รองครับเสมอแดง 5-4 รอง
แข้งซ้ายเหมือนโดนสับขาล่างคืน แข้งขวาเกี่ยวได้เจาะยางครับเจาะยาง
โอ้ ยเตะดีครับแข้งขวาของ 1 ล้านเล็ก
มาแล้วครับพยายามจะเน้นไปที่บริเวณต้นขาซ้ายของชูเจริญครับหนึ่งล้านเล็กวางแข้งซ้ายคืนครับชูเจริญ
แบบไหนครับนี่ชูเจริญเตะซ้ายครับชูเจริญเตะซ้าย
ผมจะเสียบเข่าขวา
ชูเจริญกอดแทง
หรือว่าความใหญ่หรือว่าความหนาของหนึ่งล้านเล็กครับ จะต้านอยู่หรือเปล่าครับชูเจริญเดินชนเข้าไปมาแล้วครับ เชียร์บรรยากาศในเวทีเริ่มดังขึ้นครับชูเจริญ
บรรยากาศในเวทีนี่
แข้งซ้ายนำเข้ามายังติดบังขยับสับศอกไม่มีจังหวะครับหนึ่งล้านเล็ก
ก็เริ่มปั่นป่วนครับ
เอาในปิดลูกนี้ไม่ลงเสียบเข่าขวา
กอดเข้าไปปั้มวงใน ตี
เด้งเข่าซ้ายคืน
ชูเจริญเด้งเข่าซ้ายสวยครับ
ได้คนได้เชียร์แล้วครับมวยคู่นี้ขยับแข้งขวาเข้าไป
เจริญเตะขวา เล็กเตะคืนเทรขวาสวยครับ
ได้ครับแข้งซ้าย แรกกันคนละทีดังเกี่ยวล่าง
ชูเจริญพยายามจะตัดล่างโอ้โหไม่ลงครับไม่ได้ครับตัดไม่ได้
ไม่ลงครับขาดเบาไปนิดนะครับเจริญตั้งเกมเดินเข้ามาใหม่ครับ
ขวางไว้ครับ1ล้านเล็กเตือนตีอาศัยความยาวครับ
เด้ง เข้าไปโอ้ย ตั้งกำแพงคาไว้เลยครับชูเจริญขยับ
ตี
แข้งขวา
หนึ่งล้านเล็กครับพยายามคืนนะ
ครับหนึ่งล้านเล็กยังติดบัง โยกเข้าไปขยับแข้งซ้าย้
โอ ยต่อยหมัดครับ
โอ้ย
มวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งครับ
แข้งขวา
หนึ่งล้านเล็กนี่ได้หมัดไปแล้วก็คุมเกมจนชนะครับตอนนั้นโอ้โหล้มลงไปครับ ยังไม่เห็นชัดเจนนะไม่ได้ชัดเจนว่าใครล้มครับ
ล้านเล็กล้มลงไปอยู่ด้วยกัน เจริญล้มลงไปอยู่ล่างครับ เดินต่อครับเจริญขยับเข้าไปใกล้ๆแข้งซ้ายกระแทกซ้ายหน้าล้มลงไปครับ
ราคานี่ตื้นขึ้นมาที่เสมอเงินครับ มีชี้แดงชี้เงินครับ ชี้เงินชี้แดงชี้แดงชี้เงินครับ
ต่อยหมัดขวาโต้ ขวาล่าง
ราคาไม่แพงครับ
ดูกันไปครับมวยคู่นี้ ขยับเข้าไปด้วยแข้งขวายัดเข้าไปครับยังขยับเข้า
ราคาไม่แดง ราคาไม่แพงชี้แดงชี้เงิน พยายามจะต้องไปเตะขวาโอ้โห
ยัด
พยายามคุมจังหวะชิงจังหวะเตะกันครับมวยคู่นี้
เดินบ้างครับ
ชูเจริญออกมาคุมเกมนิดหน่อยครับขวาง
ของพอได้
หนึ่งอันเล็กตีได้ครับ
ออกมา
ตีแล้วคาครับหนึ่งอันเล็กชูเจริญเอาไงชูเจริญเตะคืนหนึ่งอันเล็กเตะชูเจริญหนึ่งอันเล็กโอ้ยแทง
ขวาโอ้โห
แทง
บอกว่ายิ่งใหญ่แล้วเห็นชัดนะครับท่านผู้ชมหมดยกที่3ครับเดี๋ยวพักไปนะ
โอ้ยหมดยกครับเดี๋ยวดูกันต่อยกต่อไปครับ ดูกันยกที่4ครับ
ต่อเกม
หนึ่งล้านเล็กพยายามเดินเข้าหาครับ
ยกที่ 4ครับ พยายามเดินเบียดเข้าหาเหมือนเดิมครับ
ต
ร้านเล็กี เป้าหมายคือจับในตีให้ได้ครับเสียบเข่าซ้าย
โอ้โห วงในดีเหลือเกินครับชูเจริญ
ตัวยก4นี่ไทเกอร์เจเด็ดระเบิดอยู่ที่ชูเจริญครับ
5-2 รอง 5-2 รอง นะครับ
ใช้ความยาวครับนี่ครับปลายหน้าเสียบ
ชู 2 นิ้วนี่ไม่ใช่สู้ตายครับ
เด้ง
ชู2นิ้วนี่คือ5-2 รองครับ
ต่อไปครับชูเจริญเสียบเข่าขวา ยัดเข่าขวาขึ้นมาเสียบเข่าซ้ายโต้อยากจะปลายหน้าขวางหน้าแล้วร้านเล็กตัวเอวไว้ครับ
เอาแล้วครับ เห็นชู2นิ้วด้านล่างนี่คือ
เสียบ
โอ้ยขวางขวางดีครับ
ท้ายแล้วหัวลูกออกไปนอกเชือกครับ
โอ้ไม่ยอมปล่อยเลยครับไม่ยอมปล่อยครับ
การแยกมาใหม่เดินต่อครับหนึ่งล้านเล็ก
ตี
เสียบเข่าขวาเด้งเข่าขวา
หนึ่งเล็กตี ตีขวา
เด้งเข่าขวาครับเป้าหมายคือจับในตีให้
พลิกมาไม่ลงตีโอ้โหหนึ่งอันเล็กตีดี
ลงได้ครับเสียบเข่าขวา เสียบเข่าขวา
ชูเจริญถอยออกมาชูเจริญตีซ้าย
ลงแล้วเด้งเข่าขวาอัดเข้าไปครับหนึ่งล้านเล็กต้องไวต้องต่อเนื่องกว่านี้ครับ
ตีขวา
แกใส่ความใหญ่ตั้งรับจังหวะสองขยับ พยายามเดินเข้าไปครับหนึ่งแล้วแข้งขวาเจริญต่อยขวาลำตัวเสียบขวาเด้งขวาอัดเข้าไป
เตะซะ โอ้ยมีหมัดเสริมมาครับหนึ่งเล็กตีหนึ่งเล็กตี ชูเจริญตีหนึ่งเล็กพยายามพลิก
ยัดลงมาเสียบเข่าซ้ายเติมเด้งเข่าขวาโอ้ยเชือกมาด้วยแล้วครับเจริญ
ตีตีโอ้ ย มันใช้ได้ครับมวยคู่นี้
การ มากลางทีเดินต่อครับหนึ่งล้านเล็กไม่สนใจ
ชูเจริญก็ถอยออกมาครับถอยออกมาเป็นฝ่ายรับ
แข้งซ้ายเกี่ยวได้ครับแข้งขวาคืนเสียบเข่าขวาโต้เด้งเข่าขวา
โอ้ยแข้งซ้าย ตีขวายกกันมาแทงซ้าย
ด้วยครับเจริญเด้งเข่าซ้าย
แทง
เสียบเข่าซ้ายพยายามจะรวบเอวครับหนึ่งล้านเล็ก
แทงโอ้ยกกันดียกกันดี
ของไม่ได้เสียบเข่าขวาเด้งเข่าขวาอัดเข้าไปอีกทีครับโอ้
นะครับ 4-5 รองครับ 4-5 รองตอนนี้
ก็ใส่ความใหญ่ซอยเข้าไปเรื่อยๆครับ
4-5 รอง ครับ
ตอนนี้ร้านเล็กตัดใช้ครับเดินเข้าไปครับ
นี่ครับ 4 ต่อครับเห็นจูมาครับ 4นิ้ว3 นิ้วนี่
เดินแล้ววางแข้งขวาเสียบเข่าเสียบเข่าซ้าย เสียบเข่าขวาเด้งเข่าซ้ายโอ้โห
อ๋อฟ้องเกี่ยวเชือกนะฟ้องเกี่ยวเชือกนี่โอ้โห
เสียบเข่าขวา
ขึ้นเวทีไปสะบัดเชือกเลย
ก็เลยครับมีบทเล็กน้อยครับว่า
รถถังจิตรเมืองนนท์นะเมื่อกี้
จะเดินไปเหนี่ยวเชือกไว้นิดนึงครับขยับเข้าไปนะครับหนึ่งล้านเล็กแข้งขวา
นี่ครับ ชูเจริญพยายามคุมเกมครับยกบังได้ตีขึ้น
เสียบขวาแข้งขวา เสียบเข่าซ้าย ทีนี้ที่จะ
เอาไงใครตีพลิกมาต
เสียบเข้าไปีครับ
ต
เสียบเข่าซ้ายยัดเข่าซ้ายโต้กันทั้งคู่มาแล้วก็ยัดเข่าซ้ายตั้งแขนแข้งเข่าขวาครับเจริญ
ี โอ้ยยาวกว่าครับยกข้ามเลย
นี่ครับอาศัยความใหญ่ความยาวครับทำแล้วมันเห็นชัดกว่าครับ ชูเจริญดาบรันสารคามโอ้โหเพราะว่า
อาศัยความใหญ่ความยาวกว่าครับ
แก้เกมเกมเดินมาเช่นเดียวกันครับชูเจริญ
นี่ฮะดูตรงนี้นี่ยาวกว่าชัดเจนครับชูเจริญ
แข้งขวา เดินต่อหนึ่งล้านเล็กไม่สนใจครับ
หนึ่งล้านเล็กพยายามเดินเข้าหา
พยายามจะไล่ต่อยหมัดโดนแข้งซ้ายแข้ง
ยังไง แข้งซ้ายสวยครับโอ้โห หนึ่งล้านเล็กมองพี่เลี้ยงแล้วเอาไงดี
โอ้ยกที่สี่ครับโอ้
โอ้โหแบบไหนครับ
ครับคู่นี้ครับโอ้เทรนเนอร์ของอุบลครับโอ้เล่น
รู้ไหมครับตอนนี้ตลาดไปเท่าไหร่ครับ
ใจสูงด้วยครับ
เดี๋ยวผมดูตลาดให้สักพักครับ ตลาดหุ้นตอนนี้ โอ้โห
ต่อแพงๆพี่
ไปแล้วครับ
10ช่วงตัวเป็นอย่างน้อย50
41 41ครับ ตลาดหุ้นไปแล้วครับ มาดูยกสุดท้ายครับ
มาต่อยกที่5ยกสุดท้ายครับช่วยสถานการณ์
หนึ่งล้านเล็กจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์หรือเปล่าครับ
ต่อยก5ยกสุดท้ายไทเกอร์ 71เปิดอยู่ที่ชูเจริญครับได้เปรียบ50ช่วงตัวขอขอบคุณเครื่องดื่มสอกระชายมวยไทยครับแบรนด์ท่านไหนอยากเป็น
ราคานิ่งราคาเงียบครับ
แฟนให้การเล็กติดต่อได้ในเบอร์โทรได้ในใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ครับโอ้ จะไล่ต่อยมาครับร้านเล็ก ก่อนจะผ่อนเกมลงไปแล้วครับ โอ้นี่ครับใหญ่เห็นชัดครับโอ้ยโดนศอกขวาครับ
โอ้ยศอก
ศอกขวาหนึ่งล้านเล็กยังไม่ยอมแพ้แข้งขวา
โอ้ ยกลางหน้าผากเลย
บอกว่าความพยายามนี่ดีเยี่ยมครับฝั่งหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ ว่าตามทำให้ทางด้าน ร้านเล็กต้องเดินให้ไวครับแข้งขวา ต่อครับพยายามจะไล่ต่อยหมัดหวังที่เกมสถานการณ์ครับหนึ่งล้านเล็กขยับเข้าไปจิ้มขวาลำตัว ในไล่แขนโดนแข้งที่ แทงซ้ายไม่ทันครับ บอกว่า การเชียร์ครับ ร้านเล็ก ณตอนนี้ครับเดินทำอะไรก็ดีไปหมดแล้วครับเต็มที่บอกอยู่แล้วครับ ตัวทีนี้ครับ
น่าจะไม่มีอะไรครับ
หลอกเข้าไปมากขึ้น เข้าไปครับ เดินไปแล้วไม่แลกไม่ปะทะแล้ว
ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube Sor phattanachai ครับเพื่อที่จะไปถึง 20,000 Subscribe ในเร็วๆนี้ครับ
ความพยายามของหนึ่งล้านเล็ก สู้ตรงนี้ได้ครับสู้ได้เต็มที่ครับเพราะว่าเบียดไปแล้วครับ ใจเล็ก ขันแล้วมันเห็นชัดเจนกว่าครับ ซ้าย ศอกครับต่อยขวาก็ยังไม่ถึงครับหนึ่งล้านเล็กโดนศอกครับ ไม่ยอมง่ายๆครับยัดเข่าขวา จะโดนศอก
ตี โอ้ย
ซ้าย
ดึงลงมาตีลูกเมื่อกี้น่าจะเรียบร้อยครับ
บอกว่า แก้เกมมาดีเยี่ยมครับชูเจริญ ล้านเล็กเองก็สู้เต็มที่ครับแต่ว่า
ยังไม่หยุดยังไม่ยอมนะ
ยังไงรสชาติมันใหญ่กับเล็กพอเบียดไปแล้วครับ
พยายามอัปเปอร์คัตครับไม่ได้ครับ
การเห็นชัดครับนี่ครับ โอ้ยโดนศอกขวาครับ
โอ้ยล้มยาเด้อ เอาแล้วครับหนึ่งอันเล็กก็พอครับ
การ
ไม่เอาแล้วโอ้โห
บอกว่าสู้ให้เต็มที่ครับร้านเล็กแต่ว่า
ครับพ่อแม่พี่น้องครับเบื้องต้นบางนี้ครับอย่าลืมครับฝากกดติดตามครับกดติดตามให้ผมในเด้อครับช่อง
แพ้แล้วครับ
YouTube Sor phattanachai ครับมีอย่างที่ไทยมาฝากกัน
รอดู
น่าจะไม่มีปัญหาครับ ชูเจริญดาบรันสารคามนะครับ ก็ชนะไปแบบขาดลอยครับ